รู้ไหมว่าฉันเองเนี่ยอยากแต่งงานกับเธอนะ ไม่รู้ว่าเธออยากแต่งงานกับฉันไหม แต่ฉันอยากแต่งงานกับเธอ ตอนนั้นน่ะ เธออาจจะคิดว่าฉันน่ะไม่ได้รักเธอหรอก หรือฉันแค่ไม่ได้รักเธอ หรือคำพูดการกระทำฉันน่ะ เหมือนแสดงออกว่าโอเค ฉันไม่ได้รักเธออะตอนนั้นนะ แต่มันไม่ได้แปลว่าตอนนี้ เพราะตอนนี้ฉันเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวมากๆ แล้วก็คงไม่ต้องบอกเนาะว่ารักใคร ก็รักเธอนั่นแหละ ไม่ได้มีใครเพิ่มเติมเข้ามานะ เธอไม่ต้องคิดมากหรอก แล้วถ้ามันมีโอกาสที่เธอจะให้อภัยหรือฉันสามารถทำให้เธอกลับมาได้จริงๆ สิ่งที่ฉันอยากจะบอกก็คือ ขอบคุณนะที่เธอกลับมา ขอบคุณที่ เธอกลับมาเรียนรู้กันละกัน ตอนนั้นฉันอาจจะคิดช้าทำช้า เพราะฉันแค่เพียงคิดว่าอยากจะเรียนรู้กันไปก่อน ก็ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ขอโทษนะที่ทำให้เธอเสียใจ ขอโทษที่อาจจะ ไม่ได้แสดงเจตนาที่แท้จริง ไม่ได้พูดกับเธอให้เธอรู้ เราอาจจะมีความแตกต่างกันตอนนั้นน่ะ ทั้งเชื้อชาติภาษาอายุหรือความแตกต่างในเรื่องนิสัยก็ได้ มันทำให้ เธออาจจะรู้สึกว่าฉันไม่ได้รัก หรือฉันอาจจะไปโฟกัสที่คนอื่น หรือฉันมีคนอื่นอยู่ แต่จริงๆไม่เลย ฉันไม่ได้มีใครเลย เธอลองมองดีๆสิ ฉันจริงจังกับเธอรักเดียวใจเดียวถึงขั้นอยากจะแต่งงานเลยนะ ไม่ได้ล้อเล่นด้วย จริงจังมาก แล้วก็ขอบคุณนะ ที่ เธอให้โอกาส แต่ถ้าเธอไม่ให้โอกาสฉันต้องแย่แน่ๆเลยอะ เพราะว่า รู้แหละว่าเธอเหนื่อย แต่ว่าช่วยกลับมาเรียนรู้กันอีกนิดได้ไหม อย่างน้อยๆเนี่ย ให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ย มันดีขึ้นหรือให้ฉันได้มีโอกาสได้แก้ไข ในความสัมพันธ์นี้ ขอแค่กลับมาเธอแล้วเธอจะพิจารณาต่อหรือไม่ต่อเนี่ย ฉันไม่ได้ว่าเลย เพราะสิ่งที่ฉันอยากทำคือ อยากขอโทษ ขอโทษจริงๆ แล้วก็อยาก ทำให้ดีให้เธอได้รับสิ่งที่เธอควรได้รับอ่ะ นี่คือสิ่งที่ฉันคิดนะ